สวัสดีครับวันนี้แอดอยากจะนำเสนอเรื่องราวของชายชาวอังกฤษคุณเจในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเอง เขาเท้าความไปในปี สองพันยี่สิบสาม โดยเขาเริ่มเล่าว่า ในปี สองพันยี่สิบสาม หลังผ่านช่วงโควิด เขายังมีสัญญางานล้างรถกับวิทยาลัยเกษตร ที่ใช้รถมินิบัส แต่จำนวนรถค่อยๆ ลดลงจาก สิบห้า คันเหลือเพียง แปด คัน ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อรายได้ของเขารายได้ต่อทริปลดลงจากเกือบพันปอนด์ เหลือแค่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปอนด์เงินพิเศษ ที่เคยมีไว้ใช้กับลูกก็ไม่มีแล้ว ต้องเอาไปจ่ายค่าครองชีพแทน เนื่องจากค่าครองชีพขึ้นสูงมาก จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดอาชีพหลายๆอาชีพได้รับผลกระทบและมันแย่มาก ตลอดปี สองพันยี่สิบสาม เขารู้สึกโดดเดี่ยว ซึมเศร้าเบื่อชีวิต ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่มีกำลังใจแม้แต่จะออกจากบ้าน และในช่วงปลายปีที่ค่าครองชีพในอังกฤษพุ่งสูงขึ้น ก็กลายเป็นจุดตกต่ำที่สุด เขายังบอกอีกว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าเลี้ยงดูลูก ซึ่งยิ่งทำให้เขาเครียดมากขึ้น เขาเล่าว่าประมาณช่วงเมษายนถึงกรกฎาคม น่าจะปี สองพันยี่สิบสาม เขาได้รับข้อเสนอครั้งที่สองในการขายบ้านแต่เพราะผู้ซื้อเป็นคนทำงานอิสระทำให้กระบวนการใช้เวลานานมากบ้านเพิ่งขายเสร็จ และโอนกรรมสิทธิ์ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างนั้นสถานการณ์ทางการเงินเขาแย่มาก เพราะงานโอทีหยุดรายได้ไม่แน่นอน บางวันมีงานบางวันไม่มีเลย เมื่อขายบ้านได้แล้วเขาก็เช่าห้องเล็กๆ อยู่ชั่วคราวขายข้าวของทุกอย่าง ที่มีเหลือแค่รถค่าเช่าห้องค่าโทรศัพท์ และค่าเลี้ยงดูลูกเขารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก และบอกตัวเองว่าไม่ว่าจะยังไงก็จะไปไทยแน่นอน เพราะเขาไม่มีความสุขเลยในอังกฤษลูกชายของเขายังสังเกตได้ว่าเขาไม่มีความสุขเวลาที่ลูกเขามาเยี่ยมในวันหยุดสุดสัปดาห์ หลังจากย้ายออกจากบ้านเขาใช้เวลาเดือนสุดท้ายอยู่กับลูกก่อนจะจองตั๋วบินมาไทย เขามาถึงกรุงเทพวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ซึ่งตรงกับวันที่ลงคลิปนี้พอดีเป็นเวลาครบหนึ่งปีเขาจึงมาบอกเล่าผ่านวิดีโอนี้
So then coming to Thailand, wow. Guys, it was like the flip side of the coin. So everything I had in England, which was all the problems with myself and everything I had to deal with, it's now the other way. It's complete opposite way around. It's like literally living the dream. I come to Thailand and I've never been so happy. All those feelings are gone. I don't have them anymore.
เขาเปรียบเทียบว่าชีวิตในไทยเหมือนด้านตรงข้ามของเหรียญทุกอย่างดีขึ้น แบบสุดขั้วสุขภาพจิตดีขึ้น ไม่มีอาการซึมเศร้าอีกเขาเดินทางทั่วไทย เที่ยวภูเก็ต พัทยากรุงเทพเพื่อปลดปล่อยตัวเอง เขาบอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตถึงแม้ ไม่มีแผนรองรับมากมาย แต่เขารู้ว่าต้องทำเพื่อจิตใจของตัวเอง เขายืนยันว่าไม่เคยมีความสุขแบบนี้มานานมากแล้ว น่าจะนับตั้งแต่วันที่ลูกชายเกิดเขารักประเทศไทยชอบความวุ่นวายแบบมีเสน่ห์อาหารริมทางวัฒนธรรมผู้คนรวมถึงการได้เจอชาวต่างชาติคนอื่นๆ ที่มาอยู่ไทยด้วย แม้จะมีความสุขแต่เขารู้ดีว่าต้องเริ่มคิดเรื่องหาเงินอย่างจริงจัง เพราะอยู่แค่ด้วยเงินเก็บไปตลอด ไม่ได้เขาอาจต้องหาอะไรทำระหว่างนี้ และวางแผนถึงเรื่องบำนาญในอีก สิบแปด ปีข้างหน้า เขาย้ำว่าอย่างน้อยก็ได้ลอง ถึงจะไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม หรือสุดท้ายต้องกลับไปอังกฤษ แต่การพยายามเปลี่ยนชีวิตครั้งนี้สำคัญกับเขามาก
So yeah, so, uh, stay safe, keep it real, peace, and um, I'll see you in the next one. Cup and cut. Thank you so much.
เขาบอกว่าใช้เงินไปทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ตลอดปีแรกส่วนใหญ่หมดไปกับการเที่ยวพัก โรงแรมเดินทาง และกินข้าวนอกบ้าน แต่ตอนนี้เริ่มประหยัดขึ้นแล้วหวังว่าปีหน้าจะใช้เงินแค่ครึ่งหนึ่งของปีแรก
Staying in hotels, flying, taxis, eating out, which obviously is gonna build and start spending some, you know, serious money. It's still cheap, but, you know, I've been all over the place. Um, you've got to think good five, six months is doing that, uh, hotels and everything. So that's clearly where a lot of the money's gone. Um, but bang on this year, I spent exactly twenty-five K. It could have been way less than that, I know. But like I said before, I had a bit of a blowout. You know, I wanted to enjoy myself. I wanted to experience Thailand, different places around Thailand. Um, so yeah, it's exactly twenty-five K. Uh, obviously now it, it could have been a lot more if I never rented a condo. Um, but yeah, my, my outgoings, like I said in a previous video about my monthly spending, it's come right down now, guys. So, so I still got plenty of money. Um, yeah, so that's just, uh, something that you needed to know. So I've spent twenty-five thousand pounds in one year.
เขาบอกว่าเขายังรู้สึกเหมือนเดิมทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย แม้ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว เขารักที่นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเชื่อว่าใครที่อยากเปลี่ยนชีวิตควรลองทำดูอย่ารอจนสายเกินไป จากที่แอดได้ฟังเขาเล่าดูเหมือนว่า หลังจากช่วงโควิดน่าจะมีการลดคนจำนวนมาก ในหลายๆงานเพราะรถบัสที่เคยรับคนของวิทยาลัยลดลงครึ่งหนึ่งจากบัส สิบห้า คันเหลือบัสเพียง แปด คันการจ้างงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยทำให้ดูเหมือนว่าภาพรวมในช่วงนั้นน่าจะไม่ดีนัก อาจเป็นสาเหตุที่ชาวต่างชาติบางคนไม่ชอบหรือกล่าวโทษชาวจีนว่าเป็นต้นเหตุของโรคร้าย และเรื่องราวร้ายๆต่างๆนี้ เรามาดูความเห็นในช่องความเห็นกันบ้าง ความเห็นแรกบอกว่าหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ ความเห็นต่อมาบอกว่ามันเหมือนกับการมองดูตัวเองในกระจกฉันติดอยู่ที่นี่ ไม่มีความสุขซึมเศร้าในสหราชอาณาจักร อายุ สี่สิบแปด ปีอาจอยู่ได้สักปีด้วยเงินที่ฉันมีต้องหาทางสร้างรายได้ และต้องลดน้ำหนักด้วย แต่ฉันไม่มีแรงจูงใจฉันอยากจะเก็บของแล้วไปเที่ยวเมืองไทยสู้ต่อไปนะเพื่อน ความเห็นต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับหนึ่งปีในประเทศไทย เจคำแนะนำดีๆมากมายมาในช่องความคิดเห็นนี้ และคุณจะเห็นได้ว่าผู้ติดตามของคุณสนับสนุนและหวังดีกับคุณมากเพียงใด ขอให้คุณโชคดีในการหาหนทางที่จะใช้ชีวิตที่นั่นได้นาน คำพูดที่ว่าถ้ามีความตั้งใจก็มีหนทางผุดขึ้นมาในใจคุณทำได้เจ ความเห็นต่อมาบอกว่าคุณเล่าไม่กักเลยขอให้โชคดี ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันภูมิใจในตัวคุณมากคุณทำได้ดีมากสำหรับตัวเองสนุกกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่นี้สวัสดีจากโคลอมเบีย ความเห็นต่อมาบอกว่าคุณเล่าจากใจนะเจขอให้สนุกกับเวลาที่คุณอยู่ในประเทศไทยบางทีอาจจะได้ดื่มเบียร์กับคุณเร็วๆนี้ ความเห็นต่อมาบอกว่าดูเหมือนว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองที่คุณเพิ่งทำวีล็อกครั้งแรกบนชายหาดความซื่อสัตย์ความซื่อตรง และความสุขอย่างแท้จริงจากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณส่องประกายมายังฉันสุขสันต์วันครบรอบปีแรกนะเจขอให้เราได้เฉลิมฉลองกันอีกหลายๆปี ความเห็นต่อมาบอกว่าขอแสดงความยินดีที่อยู่ที่นี่ครบหนึ่งปีมีคำแนะนำหนึ่งคือดูแลสุขภาพ ให้ดีการเจ็บป่วยที่นี่ไม่ใช่เรื่องสนุกเลย ความเห็นต่อมาบอกว่าเยี่ยมมากเจนับถือคุณมากที่ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อตัวเอง ตอนนี้คุณอยู่บนจุดสูงสุดของโลกแล้ว ความเห็นต่อมาบอกว่าวิดีโอดีมากเจฉันย้ายมาที่นี่เมื่อเดือนเมษายน สองพันสิบสอง และก็ชอบที่นี่มากขอให้โชคดีในการเดินทางนะเพื่อน ความเห็นต่อมาบอกว่าอย่างน้อยฉันก็พยายามแล้วชอบคำนี้มากฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันตอนที่ฉันออกจากสหราชอาณาจักรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรามีชีวิตเพียงครั้งเดียวและเราควรพยายามทำตามความฝันอยู่เสมอ ใช่เราจะทำผิดพลาดระหว่างทางแต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้นและก้าวไปข้างหน้าต่อไปหวังว่าการเดินทางของคุณที่นี่จะดำเนินต่อไปและคุณสามารถเติมเต็มความฝันของคุณได้ ความเห็นต่อมาบอกว่าจากนี้ไปต่อและก้าวขึ้นไปอีกขั้นเจชายผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนแต่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ความเห็นต่อมาบอกว่าสวัสดีตอนเช้าเจนี่วิดีโอที่จริงใจมากซึ่งฉันคิดว่าจะคงอยู่กับใครหลายๆคนขอบคุณสำหรับความซื่อสัตย์ของคุณเช่นเคยสุขสันต์วันครบรอบหนึ่งปี ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันออกจากสหราชอาณาจักรและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพขอให้คุณโชคดี ความเห็นต่อมาบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบปีแรกนะเจคุณรู้ดีว่าคุณทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ความเห็นต่อมาบอกว่าดูเหมือนว่าคุณจะมองโลกในแง่ดีขึ้นนะเจฉันดีใจกับคุณด้วย ความเห็นต่อมาบอกว่าเจคุณอยู่ในประเทศไทย ดีกว่าวิกฤตค่าครองชีพ ในอังกฤษแย่มาก และหลายคนก็ออกจากอังกฤษ เพราะค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟแพงเกินไปสำหรับพวกเขาและหลายคนก็ออกจากอังกฤษ คนหนุ่มสาวเบื่อประเทศนี้แล้ว เจขอบคุณสำหรับความซื่อสัตย์ของคุณเพื่อน ความเห็นต่อมาบอกว่าฉันก็เหมือนกันแค่ทนทำงานตลอดเวลาและใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่ได้อีกต่อไปขายทุกอย่างแล้ว ออกไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขที่กรุงเทพ ความเห็นต่อมาบอกว่าทำได้ดีเพื่อนฉันเป็นคนกด subscribe รายแรกของคุณฉันจำได้อย่างชัดว่าดูวิดีโอแรกของคุณและไม่น่าเชื่อว่าผ่านไปหนึ่งปีแล้ว ฉันอายุใกล้เคียงกับคุณมากแต่ความคล้ายคลึงของเราก็จบลงแค่นั้น ฉันทำงานอิสระในสหราชอาณาจักร และทำงานที่บ้านตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉันเคยอาศัยอยู่ทั่วสหราชอาณาจักร และเดิมมาจากวอริงตัน แต่ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บักตันเดอร์บีเชียร์ฉันมีอพาร์ตเมนต์ดีๆจ่ายเงินสด ในธนาคารไปเกือบหกหลักและขับรถ สปอร์ตหรูแต่ฉันเหงาสุดๆเพื่อนเก่าที่มหาวิทยาลัยเชล และเพื่อนสมัยเรียนทุกคนจากไปนานแล้ว และแต่งงานแล้ว โดยทำในสิ่งที่ตนเองต้องการในขณะที่ฉันเดินทางไปทั่วสหราชอาณาจักรฉันไม่ได้วางหลักฐานแม่และพ่อของฉัน ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน เสียชีวิตไปนานแล้ว และฉันไม่เห็นน้องชายของฉัน ที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยไมล์เลยตอนนี้เป็นคืนวันศุกร์ฉันนอนอยู่บนเตียงกับแมวที่ฉันรับมาเมื่อเจ็ดปีก่อนฉันรู้สึกโชคดีกับสิ่งที่ฉันมีแต่ก็เหงาด้วยเช่นกัน เมื่อวานขับรถไปเที่ยวเวลตอนที่มีแดดจ้า ซึ่งเป็นที่ที่ฉันชอบไปพักผ่อน แต่การได้เห็นครอบครัวหนึ่ง นั่งดื่มเครื่องดื่ม และอาบแดดข้างนอกทำให้ใจฉันสลายฉันไม่ค่อยได้พบปะผู้คน เพราะทำงานที่บ้าน และผู้หญิงในวัยเดียวกับฉันก็แต่งงานแล้ว หรือไม่ก็เป็นพวกบ้าๆบอๆฉันไปเมืองไทยไม่ได้ เพราะทำงานที่อังกฤษ ดังนั้นฉันอาจจะเสียรายได้แต่การดูวิดีโอของคุณทำให้ฉันอยากเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ จริงๆ ฉันคิดว่าเราทุกคนต่างก็มีเรื่องราวที่จะบอกเล่าและสิ่งที่น่าสนใจคือไม่มีใครรู้ว่า วันถัดไปจะเกิดอะไรขึ้นแต่ทำได้ดีมากที่หนีจากนรกของตัวเอง และพยายามทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เจก็ได้เข้ามาตอบว่าขอบคุณมากที่แบ่งปันเรื่องราวของคุณและฉันเข้าใจคุณดีฉัน รู้สึกแบบเดียวกันในอังกฤษ เหมือนกับคุณเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวและเพื่อนๆพยายามเข้มแข็งและคิดบวกไว้นะเพื่อนขอบคุณที่สนับสนุนช่องของฉัน หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้พบกันเมื่อคุณมาที่นี่ในช่วงวันหยุดขอบคุณอีกครั้ง ความเห็นต่อมาบอกว่าคุณถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำในสิ่งที่ถูกต้องสำหรับคุณหลายคนไม่เสี่ยงด้วยซ้ำฉันก็อยู่ในเรือลำเดียวกันกับคุณแต่ใกล้จะถึงจุดจบแล้ว เพราะปัญหาทางการเงินไม่เสียใจแม้แต่น้อยการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป แค่เปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าใจและไม่สนใจนั่นคือประสบการณ์ของฉันก้าวต่อไปคุณมีความสุขนั่นคือสิ่งสำคัญ ความเห็นต่อมาบอกว่าสวัสดีเจฉันกด subscribe เพราะคุณเป็นคนถ่อมตัวและให้เกียรติผู้อื่นเสมอในช่องแสดงความคิดเห็นแม้ว่ามันจะมีคนหยาบคายไปบ้างก็ตามหวังว่าทุกอย่างจะออกมาดีสำหรับคุณ เราประสบกับคลื่นความร้อนเล็กๆน้อยๆในไอร์แลนด์สภาพอากาศแปรปรวนมาก ความเห็นต่อมาบอกว่ารักเมืองไทยแต่เกลียดมลพิษ ความเห็นต่อมาบอกว่าเมื่อหนึ่งปีก่อนเจคุณออกจากอังกฤษไปอย่างสบายใจ และได้เงินเป็นเรื่องดีที่ทุกอย่างออกมาดีสำหรับคุณอย่างที่คุณบอกคุณมีความสุขและสนุกกับชีวิตฉันใช้เวลาหกเดือนในการขายบ้านและย้ายจากลอนดอน ไปมิดแลนด์ฉันไม่รู้จักใครเลยแค่ต้องการหยุดทำงานทั้งวันสนุกกับชีวิตที่ดีนะเจคุณเสี่ยงและมันก็ออกมาดีทำได้ดีมากพวก ความเห็นสุดท้ายบอกว่าออกจากอังกฤษเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเพื่อมาอยู่เมืองไทยใช้ชีวิตด้วยเงินออมและใช้จ่ายอย่างประหยัด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความเห็นทั้งหลายที่แอดนำมาอ่าน แอดจะแนบช่องต้นทางและลิงก์ต้นฉบับไว้ด้านล่างหากอยากเข้าไปชม หากแอดแปลได้ไม่ถูกต้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วคุณล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้บ้าง สุดท้ายนี้หากท่านชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ